อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ต้มค่ะ ต้มสามเหลี่ยม
มีเฉพาะเฉพาะที่หาดใหญ่
เขา ก็แทบทุกจังหวัดว่าเขาใช้ทำบุญเดือนสิบอย่างเงี้ย ทำบุญเดือนสิบเขาก็จะเอาข้าวเหนียวต้มทำใส่บาตร เป็นอัญชัน อันนี้จะมีไส้
เอ้ยทำไมมันเป็นสีเนี้ย
ใช่เป็นอัญชันค่ะ
เอ้ยไฟถือถือถ่ายรูปดิ
และอันนี้ ข้างในก็จะมี
ยกขึ้นมาโชว์ หนึ่งสอง เอาให้สามเหลี่ยมมันชัดหน่อยเลยเออเออเออ อันนี้เราจะมาลองชิม
มันก็ นี่ชิม
มันคืออัญชัน
ข้าวเหนียวอัญชันไงก็เหมือน
อันนี้อ่ะไส้ไส้เป็นหม
อ่าไส้ก็จะเป็นหมูมันหมูฝอยอะหมูฝอยกับไข่เค็ม
ู เออ
ชิม
เออมา
อร่อยมากเฮ้ยอร่อยจริง ลูกละสิบบาท
อืม อร่อย
ขายในตลาดกิมหยงร้านป้าศรี
สุดยอด มันคือ sticky rice with uh, pork filling with uh, salty egg นี่ครับ สุดยอด very good backpacker food
สไตล์แบบ อิ่มท้อง
ใช่
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยแม่ซื้อให้
กินหมดนี่น้ำจุกแบบ
ไม่ค่อยคนกินเคยกินคนเดียวทีเดียวห้าลูกอ่ะ
เรียบร้อย หนึ่งสอง หนึ่งสอง ยอด มาแล้วครับ นี่ครับนั่งนี่สายสีเขียวครับ The Green Line ปะดังเบซาทู บูคิตีเคทรีอาลัวโกเดียง อานักบุกิพูดอะไร แล้วลงตรงไหนนี่ เออ เอาแล้วปีนังลงไหน โอ้สุดยอดครับวิวสวยมากครับ Very beautiful view. Welcome to Penang The one connect ferry to Penang. Ferry ferry One point two Malaysian ringgit for adult. Huh? Three person. ได้ยังไป Thank you.